สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ EP ที่ 2 นะคะ EP ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นวิธีการสร้างเกม Wordwall นะคะ ในเว็บไซต์ EP ที่แล้วนะคะ EP ที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำเว็บไซต์ Wordwall ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เราจะยังไม่พาสร้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาแนะนำทริคเล็กน้อยนะคะ เทคนิคเล็กน้อยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมาที่หน้าของกิจกรรมของฉันนะคะ กิจกรรมของฉันนะคะ อันนี้ก็คือเราได้สร้างไว้แล้วนะคะ สร้างจากก่อนมาแล้ว ปกติมันจะได้แค่ 5 ใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ เราจะเพิ่มมาให้มันได้เยอะกว่านั้นเนี่ยค่ะ เราทำได้ตั้ง 16 เลยนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดู เราจะลองเลือก อันนี้ก็คือเป็นเกมหาคู่ค่ะ เกมหาคู่นะคะ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงเกมนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะมาเลือกคำว่าแสดงทั้งหมดนะคะ มันจะมีให้เราเลือกหลายอย่างเลยค่ะ เช่น หาคู่ คำสลับอักษร คำไขว้ ค้นหาคำ จับคู่ ล้อสุ่ม เปิดกล่อง เพชฌฆาต แบบทดสอบ แล้วก็ไพ่แบบสุ่มนะคะ เดี๋ยวเราลองเลือกมาอันหนึ่งนะคะ เป็นล้อสุ่มแล้วกัน ล้อสุ่มนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิกคำว่า แก้ไขเนื้อหา คลิกแก้ไขเนื้อหา แล้วก็เลือกคำว่าทำซ้ำแล้วแก้ไขเป็นล้อสุ่ม นี่นะคะ มันก็จะโชว์หน้าจอนี้นะคะ เราสามารถเลือกแล้วก็เปลี่ยนสมมุตินะคะ เราจะเลือกเป็นอะไรนี่นะ ส่วนประกอบแล้วกันนะคะ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ มีอะไรบ้าง เราจะใช้คำแนะนำของข้อความตรงกลางก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ แต่ครั้งนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า เลือกคำแล้วเลือกคำมาอ่านนะคะ เราก็ใช้คำว่า CPU ลำโพง จะลำโพงเสร็จนะคะ ก็จะเป็น แป้นพิมพ์ เราสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 50 ค่ะ แต่ แนะนำตัวอย่างนี้ที่เราจะเพิ่มแค่ 3 ค่ะ จากนั้นเราก็เลือกเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันกำลัง นี่ค่ะ เราก็จะได้อันใหม่แล้วนะคะ เราไปดูกิจกรรมของฉันว่ามันเพิ่มมาหรือเปล่า นี่เพิ่มมานะคะ เพิ่มเป็นเรื่องของส่วนประกอบคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นล้อสุ่มที่เราเลือกมานั่นเอง ค่ะ และนี่นะคะ ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างเกมนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะสร้างเกมกันแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างเกมกันเลยนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไปคำว่าสร้างกิจกรรมค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีเกมอยู่มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเกมก่อน เกมแรกจะเป็นเกมจับคู่ ล้อสุ่ม แบบทดสอบตีตัวตุ่น การเรียงลำดับกลุ่ม เพชฌฆาต หาคู่ คำสลับอักษร เปิดกล่อง ค้นหาคำ ทำให้ลูกโป่งให้แตก คำไขว้ ทำให้ไม่สับสนปนเป จริงหรือเท็จ แผนภาพที่มีป้ายกำกับ คำที่ขาดหายไป เกมตอบคำถาม ไพ่แบบสุ่มนะคะ เดี๋ยวมานะคะ เราจะมาเริ่มที่เกมแรกนะคะ ก็คือเกมจับคู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ ชื่อเกมนะคะ อันนี้เราจะเพิ่ม 3 รายการ ชื่อเกมเป็นส่วนประกอบเหมือน ของคอมพิวเตอร์ คำหลักนะคะ ก็จะเป็น แป้นพิมพ์ เดี๋ยวเราพิมพ์ให้หมดก่อน เคส ลำโพง แป้นพิมพ์นะคะ ก็ ดึงตัวอักษร เคส ป้องกัน อุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ ลำโพงนะคะ ขยายเสียง จากนั้นนะคะ ก็จะให้เลือกคำว่า เสร็จแล้ว นี่นะคะ มันก็จะว่ากำลังบันทึกกิจกรรมนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หน้านี้แล้วค่ะ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างเกมต่อไปเลยค่ะ เกมที่2เกมที่2นะก็จะเป็น ล้อสุ่มนะคะ ล้อสุ่มเนี่ยค่ะ เราก็จะเพิ่ม รายการเป็น3เลยค่ะ แต่เราจะเป็น ภาษาไทยเนาะ จะเป็นอ่านออกเสียง หัวข้อที่1นะคะ เราก็จะเลือกคำว่า อะไรดีนะ ขนม แล้วก็ คำต่อไป เราจะเลือกคำว่า กลไก คำที่3นะคะ เราจะให้เลือกเป็นว่าอะไรดีอะไรดีเอ่ยนะ คำว่าฉลอง นี่นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือกคำว่า เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาหน้านี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็จะมาหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างเกมกันต่อไปเลยค่ะ กดปุ่มเลยนะคะ สร้างกิจกรรมนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นแบบทดสอบ แบบทดสอบนะคะ เราก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะตั้งชื่อว่า ส่วน ประกอบคอมพิวเตอร์ อันนี้นะคะ อุปกรณ์ เราก็จะเลือกคำว่าอุปกรณ์ เราก็จะเลือกค่ะ เมาส์ ถูกนะคะ แป้นพิมพ์ อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน อันนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็น ลำโพง ลำโพงก็ถูก อันนี้เราจะเป็นผิดนะคะ ก็จะเป็น ทำเป็นอุปกรณ์ในห้องเรียนเนาะ ดินสอ อย่างลบ อันนี้ก็จะผิดหมดเลยนะคะ แล้วนะคะเราก็จะเลือกคำว่าเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ก็กำลังจะบันทึกกิจกรรมนี่นะคะ เน็ตก็จะเรียนมารันมาหน้านี้นะคะนี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปสร้างเกมกันต่อไปเลยนะคะ เป็นเกม รอเน็ตสักครู่นะคะ เน็ตกำลังหมุนไป นะคะ เกมที่4ค่ะ ก็จะเป็นเกมตีตัวตุน นี่นะคะ เราจะเลือกตีตัวตุนนะคะ เราจะเพิ่มเป็น5รายการ ถูกต้อง อันนี้เราจะเขียนอันดับแรกนะคะ เราต้องเขียนชื่อ กิจกรรมวันชื่อเป็น ส่วนประกอบ ของ คอมพิวเตอร์ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือก ตี อุปกรณ์ ให้ถูกต้อง อันแรกนะคะเราก็จะเลือกเป็นเมาส์ แป้นพิมพ์ที่2แป้นพิมพ์ ที่3ก็จะเป็น ลำโพง ที่4ก็จะเป็นเคส 5จะเป็น CPU ถ้าไม่ถูกต้องนะคะเขาจะเลือกเป็นอุปกรณ์การเรียนแล้วกันเนาะ จะเป็น ดินสอ สมุด กระดาษ ยางลบ ปากกา จากนั้นนะคะเราก็จะมาเลือกที่เดิมเลยคำว่า เสร็จแล้ว นี่นะคะก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ แล้วนะคะก็จะเป็นเกมต่อไปเลย ก็จะเป็น กดที่ปุ่มเดิมเลยค่ะ สร้างกิจกรรมเหมือนเดิม จากนั้นนะคะเราก็จะเรียกเป็นการเรียงลำดับกลุ่ม นี่ค่ะ เราก็จะมาเรียงลำดับกลุ่มแล้ว เดี๋ยวเราเพิ่มรายการก่อน โอเค ได้มา4กลุ่มแล้วนะคะ เราก็จะเลือกเป็น ที่ อุปกรณ์ เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมาแก้ไขกลุ่มที่1กลุ่มที่1เป็น ขยายเสียง กลุ่มที่2เป็น พิมพ์ตัวอักษร อันที่3เป็น ป้องกัน อุปกรณ์กระทบกระเทือน เนี่ยค่ะ ต่อไป กลุ่มที่4จะเป็น กลุ่มที่4เป็น เมาส์ เดี๋ยวมาใส่ คำตอบกันค่ะก็จะใส่คำว่า ลำโพง แป้นพิมพ์ เคส เมาส์ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเลือก ปุ่มที่เหมือนเดิมเลยปุ่มเสร็จแล้ว และนี่ค่ะก็จะถึงหน้านี้นะคะ เนี่ยหน้านี้ก็จะขึ้นคำว่าหน้าที่อุปกรณ์นะคะ ค่ะและนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้าง กิจกรรมกันต่อไปหรือสร้างเกมนะคะเดี๋ยวมาสร้างเกมกันต่อเลย เกมต่อไปนะคะก็จะเป็นเพชฌฆาต เลือกเพชฌฆาตกันนะคะ เราจะให้มีคำใบ้ด้วยเดี๋ยวเราจะเลือก หน้า เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ หน้าที่อุปกรณ์ แล้วนะคะก็จะเลือกเป็น ลำโพง เดี๋ยวเราเพิ่มก่อน ลำโพง แป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์เสร็จแล้วก็จะเป็นเคส เดี๋ยวเราเป็นคำใบ้นะคะขยายเสียงได้ พิมพ์ตัวอักษร ป้อง นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ มาคำเหมือนเดิมเลยค่ะเสร็จแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเรารอสักครู่ ให้ เรามาหน้านี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเหมือนเดิมเลยค่ะสร้างกิจกรรม จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกขั้นต่อไปนะคะก็จะเป็น หาคู่ นี่ค่ะ เราเพิ่มรายการไปก่อน จากนั้นเป็นเหมือนเดิมเลย หน้าที่ อุปกรณ์ คำตอบมันก็คือ แป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์เสร็จแล้วก็จะเป็น เคส แล้วก็ จะเป็น เคสแล้วก็จะเป็นลำโพง คำใบ้ก็คือ ไว้พิมพ์ตัวอักษร เคสนะคะ มีไว้ปกป้อง ลำโพง มี ทำ หน้าที่ ขยายเสียง นะคะจากนั้นเราก็เลือกคำว่าเสร็จแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็จะหมดแล้วก็จะมาหน้านี้นะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาสร้างกิจกรรมเกมกันต่อไปเลย เกมต่อไปนะคะก็จะเป็น คำสลับอักษรนี่ค่ะคำสลับอักษร เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ เราก็จะใส่มีคำใบ้ด้วย เหมือนเดิมเลย ลำโพง ขยายเสียง แป้นพิมพ์ พิมพ์ตัวอักษร เคส มีไว้ ป้องกัน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือกคำว่าเสร็จแล้วเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วอันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างเกมต่อเลยค่ะ เกมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเกมเปิดกล่องนั่นเอง นี่นะคะ เราจะเลือกกล่องแบบง่ายนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า ส่วนประกอบ ของคอมพิวเตอร์ นี่ค่ะ เราจะเพิ่มรายการ มาสามเหมือนกัน เราเลือกแป้นพิมพ์ เคส เหมือนเดิมเลยค่ะ เคสแล้วก็จะเป็น ลำโพง ลำโพงค่ะ นี่ค่ะ หน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น เกมที่ เรามาแนะนำนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ เราจะมาแนะนำกันใหม่ให้ครบทุก EP เลย ทุกเกมเลยนะคะ นี่มีเกมมากมายเลยค่ะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ เจอกันค่ะ